ครับสวัสดีครับผมชื่อนายปริญญาแผ่นทองนะครับมาจากจังหวัดพิจิตร ครับผมวันนี้มารับรถที่ศูนย์ฟอร์ดแพร่นะครับ ในความชอบฟอร์ดมัน รูปทรงสวย แข็งแกร่ง เลยชอบครับ แล้วก็เลยมา ซื้อที่ฟอร์ดแพร่ครับผม การบริการของ พนักงานที่ศูนย์ฟอร์ดแพร่ก็ บริการดีครับผม ครับ
โอ้ยคันนี้จะมาขวางเขา
บายโชคดีโชคดี <laughs> นะครับ